เอาละครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง vanon clip นะครับผมวันนี้เนี่ยผมมากับรถคันนี้นะครับจะเป็นเจ้า Isuzu D-Max นะครับผมเป็นตัวปี 2004 นะครับคันนี้ก็ได้มาจากเพจของพี่อาร์มการาดนะครับผม คันนี้ก็จะเป็นรถที่ ปีเก่านิดนึงนะแต่ว่ารายละเอียดนี่คือถือว่าคมชัดนะครับผมสวยงามมากๆนะครับเหมือนตัวจริงจัดเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะเอาเจ้าคันนี้เนี่ยไปขึ้นดอยสุเทพกันนะครับตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางกันอยู่เนาะแต่ตอนนี้ผมจะต้องไปเติมน้ำมันก่อนนะครับน้ำมันหมดนะครับผมเนี่ยเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดแล้วมั้งเนี่ย งั้นโอ้ยแต่ยังไหลได้อยู่เนาะไปไม่เนียนเลยนะฮะไปกันต่อครับทุกคนไปอุ้ยใส่เกียร์ไม่ได้ด้วยทุกคนคันนี้เนี่ยเป็นการใส่เกียร์ด้วยระบบ Paddle Shift นะครับก็คือตรงพวงมาลัยผมเนาะ มาทุกคนเดี๋ยวผมจะพาเจ้าคันนี้เนี่ยไปเติมน้ำมันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกันที่ ดอยสุเทพกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมความงามของดอยสุเทพกันเนาะ ไปเที่ยวเชียงใหม่กันสักนิดนึงนะฮะ ตอนนี้แวะไปเติมน้ำมันนิดนึงก่อนนะครับผมโอ้ยอยู่ผิดเลนด้วยทุกคนเปิดคลิปผิดเลนอีกนะฮะ ไปทุกคนเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้นะครับปั๊มน้ำมันอยู่ทางซ้ายมือเนาะเปิดไฟเลี้ยวนิดนึงนะครับนี่เลี้ยวได้ด้วยแบบนี้นะ ปึ๊บพอเลี้ยวเสร็จมันคืนด้วยทุกคนเห็นไหม ระบบดีจัดทุกคนบอกเลยเห็นไหมผมเลี้ยวนะเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวปึ๊บปล่อยพวงมาลัยปุ๊บมันคืนนะครับ โอเคเติมน้ำมันก่อนนะครับผมจอดนะครับผม สวัสดีครับพี่ดีเซลเต็มท้องครับผม ปื๊เรียบร้อยนะครับตอนนี้ <laughs> น้ำมันเต็มท้องแล้วครับผมทุกคนเดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยนะครับผมนี่ ไปเดินหน้าไปครับผม เราจะไปเที่ยวกันที่ดอยสุเทพนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะ ขับด้วยความเร็วแสงนะครับผมตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพนะผมจะขับอย่างรวดเร็วไปเชียงใหม่เลยนะครับผม งั้นนะ <laughs> วันนี้ดูกันยาวๆเพลินๆนะครับผมไปเชียงใหม่กันนะฮะ จะถึงหรือเปล่าเอ่ย <laughs> โอ้ชินกับการใส่เกียร์กระปุกนะครับต้องใส่ paddle shift นะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะครับแต่ผมจะพยายามทำให้มันสมจริงนะครับผม แบบไม่มันในที่นี้ก็คือแบบรถมันไม่ได้ซิ่งขนาดนั้นนะครับ มันก็อาจจะสมจริง ทุกคนลง map อ้าววาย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  รึบโอ้โหจู่ๆเราก็มาอยู่ที่นี่นะครับผมทุกคนที่นี่คือที่ไหนเอ่ยนะฮะรถเปลี่ยนสีด้วยนะครับ <laughs> Dmax สีน้ำเงินคันเมื่อกี้นี้เปลี่ยนเป็นสีขาวแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเชียงใหม่กันต่อนะครับนี่เดินหน้ากันต่อนะครับผม เราจะถึงไหมเอ่ยวันนี้นะฮะ ตอนนี้นี่เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ยนะครับ เดี๋ยวลองขับออกไปดูหน่อยหนึ่งนะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้ว นะครับที่ด้านหน้าตรงนี้นี่คืออะไรเอ่ยนะครับผม อึ๊บโอ้โหบังอีกทุกคน เขียนว่าอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะผมเฮ้ยตรงนี้ใกล้ถึงทางขึ้นดอยสุเทพแล้วนี่ทุกคนโอ้ยเราเร็วจริงๆเลยทุกคน <laughs> แป๊บเดียวเนี่ยเรามาถึงนี่แล้วนะฮะ จากกรุงเทพมาเชียงใหม่ใช้เวลาประมาณ 2-3 วินาทีนะฮะ ไปกันต่อทุกคน นี่ขับกันแบบชิวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าผมเนี่ยจะขับขึ้นดอยสุเทพกันไหวหรือเปล่านะครับ เฮ้ยตรงนี้อะไรเอ่ย ทางก่อสร้างโปรดระมัดระวังนะครับ แล้วก็มีป้ายวัดศรีโสดาพระอารามหลวงนะครับ นี่เหมือนของจริงหรือเปล่าทุกคน ผมคิดว่าเหมือนนะ ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน ผมไปตั้งแต่เด็กๆแล้วทุกคน ตอนนี้ไม่รู้ว่าปรับปรุงไปขนาดไหนแล้วเนาะ นี่ ไปกันต่อเลยครับผม ขับกันแบบชิวๆนะครับ ยาวๆนะครับ รถไม่ค่อยมีวันนี้วันหยุดนะ วันหยุดรถหยุดด้วยนะฮะ <laughs> เราแบบ VIP คนเดียวเลยขึ้นมาเนี่ย นะครับ ไปไหว้พระทำบุญกันสักนิดนึงนะครับ ในวันนี้นะครับ สะเดาะเคราะห์นะครับผม <laughs> แฮ่สะเดาะเคราะห์สิไม่มีใครแก้ให้เลยนะครับ แก้คนเดียว <laughs> เล่นคนเดียวแค่เอง นี่โอ้โหเลี้ยวก็ อาจจะไม่ค่อยตามมือเท่าไหร่นะ แต่ก็ตามนี่ตามอยู่ทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมมองภายในนะทุกคน นี่แบบนี้เลยข้างในรถทุกคนเหมือนจริงไหมผมคิดว่าเหมือนมากนะ ทุกคนรถปี 2004 เนี่ย Isuzu เนี่ย D-Max เนาะปี 2004 นะครับใครมีรถรุ่นนี้เนี่ยเม้นบอกหน่อยนะว่าเหมือนของจริงหรือเปล่านะครับผม นี่จากเพจ Arm Garage นะครับรับประกันความสวยรายละเอียดคมชัดและก็เหมือนจริงสุดๆเลยนะครับผมนี่อวยเต็มที่ <laughs> รถพี่เขาดีจริงครับผมแล้วพี่เขาก็ใจดีแจกให้เล่นฟรีอีกนะฮะ นี่รักตายรวยแบบนี้นะครับผม อุ๊ยมีป้ายบอกทางผมไม่ได้ทันมองอ่านไม่ทันนะครับถอยหลังไปดูนิดนึงก่อนนะครับผม อะไรเอ่ยตรงนี้เขียนว่าวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับอีก9กิโลเมตรนะครับผมแล้วก็พระตำหนักภูพิงราชนิเวศนะครับอีก13กิโล โอ้โหไกลเหมือนกันนะแต่เราจะไปไหว้พระที่วัดดอยสุเทพก่อนนะวันนี้ ไปกันเลยครับผม เดินหน้ากันต่อไปยาวๆนะครับเพลินๆนะครับในวันนี้ นี่ก็ห่างหายกันไปหลายคลิปเลยนะครับใครจำผมได้เนี่ยเม้นคุยกันหน่อยนะไม่ได้ลงคลิปนานมากเลยนะครับคิดถึงท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับผม นี่ อันนี้ก็อาจจะเงียบๆหน่อยนึงนะวันนี้นะฮะ ตอนนี้ผมก็อาจจะไม่ค่อยได้ตัดคลิปแบบว่าโบ๊ะบะเหมือนสมัยก่อนนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเลยครับผมผมเป็น editor นะรับตัดต่อแบบ งานล้นนะตอนนี้ <laughs> ใครสนใจก็ทักเพจผมมาได้นะครับถ้าใครอยากให้ผมเนี่ย ตัดคลิปให้อะไรเงี้ยเนาะ ใครอยากจะจ้างผมเนี่ยทักมาได้เลยนะครับราคาเป็นมิตรนะครับ มิจฉาชีพนะฮะหยอกๆนะครับผมมิตรภาพมิตรภาพนะครับ หรือมิตรเต่าดีนะ มิตรภาพมีเยอะแล้วนะเล่นอะไรเล่นไปเรื่อยนะครับผม นี่เริ่มซิ่งแล้วทุกคน อุ้ยอุ้ยโอ้โห กลับมาที่เดิมเลย <laughs> อ่ะตอนนี้ผมจะขับอย่างรวดเร็วไปที่เดิมนะครับทุกคนเพื่อที่จะไม่ให้ทุกคนเนี่ยได้เสียเวลาในการรับชมคลิปของผมนะฮะ ผมจะซิ่งไปอย่างรวดเร็ว ผมจะไม่หล่น ผมหล่นอีกแล้ว มากลับมาใหม่ครับผมทุกคนรอบนี้เอาจริงแล้วนะฮะ เอาจริงเป็นไงทุกคนใส่เกียร์ก็ใส่เกียร์ผิดแล้วนะฮะ <laughs> แค่เริ่มก็เป็นอย่างนี้แล้วทุกคน ไม่ <laughs> เป็นไรนะทุกคน เอาใหม่นะครับ ล้มได้แล้วก็ต้องลุกได้นะครับนี่เริ่มต้นใหม่ได้นั่นเองนะครับชีวิตเราอย่าท้อนะครับสู้กันต่อไป นะครับชีวิตไม่เส้นก็ยังต้องดิ้นรนกันต่อไปเฮ้ย ไปทุกคน ยาวๆนะครับผมจะเร่ง speed เลยทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมจะเงียบนะแล้วก็เดี๋ยวดูนะครับว่าผมจะขับไปถึงจุดเดิมที่ผมเคยร่วงตะกี้เนี่ย เร็วขนาดไหนนะครับผมจะเร่ง speed ไปสักคูณ2นะครับผมไปกันยาวๆครับผม ตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงจุดเดิมแล้วทุกคนนะ นี่ขับกันไปต่อยาวๆชิวๆนะครับผม ไปกันเลยนะครับผม ขับไปต้องเบรกไปด้วยนะครับเหยียบอย่างเดียวไม่ได้นะครับเกมนี้ <laughs> หลุดควบคุมไม่อยู่แน่นอนนะครับถ้าเหยียบอย่างเดียวนะฮะ เกียร์3ไปเลยทุกคนเกียร์2มานานแล้วนะครับผมเดี๋ยวเครื่องจะน็อกเอาท์นะฮะ นี่เลยไปกันยาวๆนะครับผม สลับเกียร์นิดนึงนะครับถ้าถึงทางโค้งนิดนึงนะฮะถ้าถึงทางโค้งแบบนี้เนาะ มีร่องน้ำด้วยนะครับผมด้านขวานี้ ถือว่าเก็บรายละเอียดดีมากๆเลยนะครับคนทำ mod นี้นะฮะ เกียร์3ต่อไปเลย นี่ดู กินลมชมวิวธรรมชาติแบบ สวยงามแบบนี้นะครับผม ดูเหมือนว่าใกล้จะถึงแล้วนะครับผมทุกคน นี่ ใครยังไม่กดไลค์กดไลค์ผมหน่อยหนึ่งนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผม นี่ตอนนี้เหลือ7กิโลนะครับผม ไปกันต่อนะ <laughs> จาก9โลมา7โลอย่างนานนะทุกคน ถือว่าแมปนี้แมปใหญ่นะครับใครอยากจะเอาไปขับแบบฟินๆนะครับ อยากจะลองขับรถแบบยาวๆแบบขึ้นเขาอะไรเงี้ยเลี้ยวเยอะๆอะไรเงี้ยเนาะลองโหลดไปเล่นกันได้นะครับเกมนี้ ถือว่าเป็นเกม simulator ที่แบบ ชีวิตจริงก็มีนะครับแบบนี้ เหมือนชีวิตจริงจัดๆเลยนะครับ คือไปกันต่อ นะครับอุ๊ยป้ายอะไรเอ่ยสถานีควบคุมไฟป่านะครับ <laughs> วัดดอยสุเทพเลี้ยวขวานะครับไปกันต่อ นะครับยังไม่ถึง ยังต้องวิ่งกันต่อไป นี่มีป้ายนิดนึงนะครับ ครูบาศรีวิชัยใช่ไหมเอ่ย นะครับสาธุนะครับผม เดินทางปลอดภัยครับผมวันนี้ ผมจะไม่ล่วงแมปอีกแล้วนะฮะ <laughs> ผมจะต้องไปถึงดอยสุเทพอย่างปลอดภัยนะครับในวันนี้เนี่ย นี่เลยแบบนี้เลย ขับไปเบรกไปนะครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ นี่บ้านใครอยู่เชียงใหม่ตอนนี้เนี่ยเม้นบอกหน่อยนะอยากรู้นะครับผม นี่รอบนี้มาที่แมปประเทศไทยกับรถคนไทยแบบนี้นะฮะ Dmax ซิ่งครับผม 2004 นะครับ ถึงจะเก่าแล้วแต่ก็เก๋าเก๋าเก๋าอยู่ <laughs> ตรงนี้นะครับดอยสุเทพอีก3กิโลเมตรนะครับผมแล้วก็ดอยปุยตรงไปนะครับสำนัก ภูพิง ราชนิเวศตรงไปนะครับแล้วก็หอดูดาวสิรินธรเลี้ยวซ้ายนะครับถ้าใครจะไปหอดูดาวก็เลี้ยวไปทางนี้เนาะ แต่เขาไม่ให้เราไปครับผมเขาเขียนว่าห้ามเข้านะฮะ แล้วก็ไปกันต่อที่ด้านหน้านะครับ <laughs> ขับกันยาวๆครับผม เริ่มซิ่งแล้วทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวจะหลับกันก่อนนะครับคนดูเนี่ย <laughs> ต้องสลับเกียร์นะครับเบรกไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับผม เกียร์ต่ำจัดเลยตรงนี้โค้งหักศอก โอ้โหตรงนี้โค้งแบบยูเทิร์นจัดเลย ฮึบโอ้โหเกือบขึ้นไม่ได้ทุกคน รถเริ่มอืดแล้วทุกคน ดีนะรถยังใหม่อยู่นะครับถ้าเก่ากว่านี้นี่ควันขึ้นแน่นอนนะฮะ <laughs> เอาละทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาอยู่กันที่เขตของวัดแล้วนะทุกคนนี่ ตรงนี้นะครับด้านขวาก็มีกำแพงแบบนี้เนาะ ประมาณนี้เลยทุกคน เหมือนจริงไหมครับผมนี่ ด้านหน้านี้ก็คือทางขึ้นของดอยสุเทพนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับนี่เรามาถึงที่หมายปลายทางกันอย่างปลอดภัยแล้วทุกคนวันนี้ นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวถ่ายรูปกันสักนิดนึงนะครับเพื่อเป็นที่ระทึกระลึก ใช่ระลึกใช่ที่ระลึก นี่ถ่ายหน้าวัดแบบนี้เลย <laughs> เอียงนิดนึงนะครับ45องศา สวยหรือยังเอ่ย ปึ๊บนี่สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม นี่นะครับผมเราก็มาถึงกันแล้วนะครับที่วัดดอยสุเทพแบบนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชมนะครับก็ใคร ชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับใครอยากดูอีกเนี่ยกดติดตามไว้เลยนะครับมีมาให้ดูกันแบบเรื่อยๆแน่นอนนะครับผมโอเคนะฮะวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะโอเคครับผมไปแล้วผมบ๊ายบายสวัสดีครับ